เดี๋ยวมาดูด้านหลังบ้างนะครับข้างหน้าทำเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วทั้งระบบของเครื่องยนต์รอบเดินเบาอะไรต่างๆนะครับทั้งเกียร์รั่วซึมต่างๆเดี๋ยวมาดูข้างหลังนะครับข้างหลังที่ มันดังนะครับนี่ ได้ยินไหมครับ อาการนี้เลยบูทขาดนะครับบูทอาการบูทขาดนะครับเวลาขับขี่มันจะมีเสียงดังอีเออีเอเหมือนกันนะครับถ้าสังเกตดีๆฟังดีๆนะครับเท่าที่ผมไปลองขับนะครับ กันนะครับว่าบูทมันขาดจริงไหมนะครับ นี่นะครับเนี่ยบูทเนี่ยมันไหลไปแล้วนะครับเห็นไหมนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเนี่ย แตกไปแล้วนะครับนี่รอยแตกเห็นไหมนี่ข้างในเนี่ยรอยปีออกมานะครับแล้วก็เป็นขุยๆดำๆเนี่ยเห็นไหมครับ ขุยๆดำๆนั่นนั่นคือบูทมันหมุนจนรอบตัวแล้วนะครับนี่ ให้ดู นี่นะครับมันแตกหมดแล้วนะครับ เออ แล้วก็ยางกันโคลงหรือยางรัดกันโคลงนี่ก็หลวมแล้วนะครับ อันนี้คือหลวมนะครับ ยางรัดกันโคลง เมื่อกี้ฝั่งขวานะครับฝั่งขวาอันนี้ซ้ายหลังซ้ายหลังก็จะมีนี่ กระบอกเบรกหลังนะครับรั่วซึมแล้วน้ำมันเบรกนี่ดูดูกันเอานะครับน้ำมันเบรกรั่วซึมหรือกระบอกเบรกนะครับอันนี้เปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนเป็นคู่เนี่ยครับมาดูตรงนี้ดีกว่าชัดชัดเจนกว่านะครับเนี่ยที่มันเป็นขุยเนี่ยคือบูทมันหมุนตัวของมันละรอบแล้วนะครับผม แล้วก็อันไหนที่เรามองมองไม่เห็นนั่นแหละถ้าจะเปลี่ยนก็โละทิ้งไปทีเดียวไปเลยนะครับสิบบูทบูทสิบสี่ตัวเนี่ย นะครับเนี่ยเห็นไหม นี่มันแตกหมดแล้วนะครับโชคก็เดี๋ยวค่อยไปอัดน้ำมันใหม่นะครับถ้าเอาแบบว่าจบจบใช้ดีๆนะครับลูกปืนล้อผมหมุนดูแล้วฝั่งนู้นก็โอเคนะครับผ้าเบรกยังโอเคอยู่นะจริงๆแล้วก็ บางแล้วนะครับผ้าเบรกเนี่ยเปลี่ยนได้ก็ดีนะครับผ้าเบรกนี่บางแล้วนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับนี่ยางรัดโค้งนี่มันรวมแล้วนะครับเวลาตกหลุมก็มีเสียงดังหรือทำให้ไม่แน่นไม่หนึบนะครับผมสรุปแล้วว่ารื้อให้หมดเลยนะครับบูทสิบสี่ตัวนะครับผมจะโละให้ใหม่หมดเลยนะครับบวกอัดยางหรืออัดโชคให้ใหม่ใหม่นะครับเดี๋ยวดูกันว่าบูทมันขาดจริงไหมนะครับบูทนะครับหรือยางมันก็มีอายุการใช้งานพร้อมๆกันนะครับเราเปลี่ยนทีเดียวก็ใช้อีกยาวๆเดี๋ยวไปดูกันอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับบูทที่ขาดนะครับ เอาดูตัวใหญ่ก่อนนะครับหรือตัวตัวใหญ่เนี้ยหรือยากนะครับหรือยากแล้วก็รื้อเยอะนะครับบูทเนี่ยครับขาดแล้วนะ มันไม่ได้ขาดหรอกมันเกือบจะขาดแล้วเหลืออยู่นิดเดียวนะครับเนี่ยก็เปลี่ยน ซ้ายขวานะครับ แล้วก็ไอ้บูทเล็กบูทน้อยนะครับดูกันเอานะครับ นี่ ขาดหมดแล้วไอเนี่ยหมุนจนรอบแล้วไอเนี่ยสีสีจนเป็นสนิม หรือมีเสียงดังอะไรประมาณนี้นะครับคันนี้ก็อันนี้ก็เริ่มแตกแล้วแต่ยังไม่รอบนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับนี่เริ่มแตกเริ่มร้าวแล้วแต่ยังไม่รอบนะครับผมอันนี้ก็ขาดนี่อันนี้ก็รอบไปแล้วนะครับเดี๋ยวสรุปแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่บูทสิบสี่ตัวนะครับผมอันนี้ยางกันโคลงนะครับลูกหมากกันโคลงเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ นะครับผม แล้วก็โชคอัดน้ำมันให้ใหม่นะครับผม แล้วก็ ผ้าเบรกเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมเพราะว่ามันบางแล้วแต่ยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวมาดู มาดูตัวนี้นะครับบูชตัวนี้ก็ได้ตัดทิ้งหนึ่งตัวนะครับนี่ ตัดทิ้งนะครับเพราะว่ามันเอาไม่ออกนะครับเพราะว่ามันเป็นสนิมนะครับ เป็นสนิมมันจะพอกเป็นกาวไปเลยนะตอกไงก็ไม่ออกนะครับนี่ดูรอยตอกนะครับตอกจน ตัวเนี้ยบานออกยังไงก็ไม่ออกนะครับเพราะผมเคยลองมาหลายรอบแล้วนะครับต้องตัดน็อตทิ้ง แล้วก็ซื้อน็อตตั้งศูนย์ให้ใหม่นะครับผม นี่มีเครื่องมือตัดนะครับบางคันก็ไม่ต้องติดบางคันก็ไม่ต้องตัด นะครับ โอเคบูชสิบสี่ตัวนะครับจบแน่นอนนะครับของคันนี้นะครับก็ดูกันเอารื้อให้หมดแล้วนะครับผม รื้อให้หมดแล้วนะครับไม่เหลือแม้กระทั่งชิ้นเดียวนะครับแม้กระทั่งโชค โชคนี้เดี๋ยวผมไปอัดน้ำมันให้ใหม่นะครับฝั่งนี้ดูเอานะครับรื้อออกมาแล้วก็ไม่เหลืออะไรละนะครับแล้วก็ ไอ้ท่อน้ำมันตรงเนี้ยผมดูแล้วยังไม่แตกไม่ร้าวนะท่อคอท่อเติมน้ำมันนะครับเนี่ยรอยที่เขาสีนะครับ สีนี้ฝั่งนี้ก็สีนี่ ที่มันดังอีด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 นะเพราะว่าบูทเอาบูทมันขาดนะครับ ฝั่งนี้เขาก็ฝั่งขวานะครับเขาก็ลองชิมมาเพื่อไม่ให้ ล้อมันแบะนะครับเพื่อไม่ให้ล้อมันแบะ นะครับ อันนี้ก็ลองมาเพราะว่าบูทบูทมันขาดส่วนใหญ่เขาจะลอง ลองนะครับลองแบบนี้นะครับสองตัวนี้ นะครับเพื่อไม่ให้ล้อมันหุบเข้านะครับในกรณีที่บูทขาดเขาจะลองมาแบบนี้นะครับ ล้อมันก็จะจะทางออกให้นะครับล้อมันจะไม่เอาไม่กินยางนะครับนี่คือสูตรที่ไม่ได้เปลี่ยนเอ่อ พวกบูทนะครับถามว่ามันแน่นมันหนึบไหมถ้าบูทมันขาดแล้วไม่แน่นไม่หนึบนะครับลองไปสาดโค้ง ดูตกลงตกหลุมทิ้งโค้งทิ้งโค้งดูนะครับท้ายมันจะสะบัดสะบัดนั่นนั่นแหละครับส่วนหนึ่งก็ บูทขาดนะครับหรือมีเสียงดังก็ใช่เลยนะครับผม ก็ลองดูนะครับบูทที่มันขาดนะครับถ้ามันขาดเยอะมากๆมันก็จะมีเสียงดังมากนะครับถ้ามันขาดน้อยมันก็จะมีเสียงดังน้อยๆอีดออดอีดออดอะไรก็ว่ากันไปนะครับโอเคครับคันนี้ ก็เดี๋ยวไปเปลี่ยน บูทสิบสี่ตัวนะครับเดี๋ยวไปซื้อ ซื้อบูทเนี่ยครับบูทเนี่ยสิบสี่ตัวเราไปหาซื้อเฉพาะบูทแล้วก็ไปให้ร้านเขาอัดอีกรอบนึงนะครับอันนี้ผมก็ไปซื้อซื้อเสร็จแล้วปุ๊บเข้าโรงกลึงอัดเสร็จปุ๊บก็มาประกอบโอเคครับ
ไม่จำเป็นต้องไปแข่งกับใครหรอกครับ
ก็ประมาณนี้
แข่งกับใจเราก็พอแล้ว ร้อยเรื่องราวที่เข้ามาในแต่ละวัน พันกว่าเรื่องที่เราได้พบเจอ บอกใจไว้เสมอครับ อย่ากลัว อย่าถอย สู้ได้สู้ต่อ ไม่ขอเรียกร้องให้ใครมาสนใจ ใช้กำลังที่มีเข้าไว้ครับ เหงื่อออกเท่าไหร่ ไม่สน ขอแค่ได้เงิน ใครเก่งได้เยอะ ไม่อิจฉา เอาแค่กำลังเราทำได้เท่าไหร่ เท่านั้น บอกใจทุกวัน แค่นี้ก็สุดยอดแล้วครับ